นี่นี่เย็นปลาตัวหนึ่ง
โอ้เกือบสองกิโลนะครับสวัสดีครับครัวในพันนะครับช่องที่พาทุกท่านไปกินไปเที่ยวและเปรี้ยวปากนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเราจะมาดูไอ้หนุ่มใส่ตุ้มนะครับตุ้มตุ้มเยียนตุ้มปลาไหลนะครับนะครับอดีตตุ้มเป็นจะไดนะครับนี่นี่แหละครับ ตุ้มปลาไหล นี่ครับเขาเรียกว่าตุ้ม นี่ครับ ตุ้มเยียนตุ้มปลาไหล
วันหนึ่งก็ได้ครับ เผลอๆถ้ามีปลาได้ประมาณสี่ห้าโลได้
อืม
ต้องต้องบอกเลย
นี่ครับ
นี่อาหารปลา
นี่คืออาหารปลา ใจ
ใช้วัตถุดิบ
ใช้วัตถุดิบธรรมชาติครับ
ธรรมชาติ ไม่ต้องไปซื้อ
แกตะวันได้กี่กิโล โลไปสองโล
แต่ว่าประมาณเกือบเกือบเกือบสองโลอ่ะ
อืม
วันนั้นก็วันนั้นได้ห้ากิโลอ่ะ
ใส่ไหนฮะ
ใส่บันไม้กะ สองตุ้มเต็มเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยสองตุ้มเนี่ย
เต็มเลยอะ
เต็มเลย เข้าแกนเดียวนะ
เข้าแกนเดียวเลยนะ
เข้าแกนเดียวเกิงตุ้มอ่ะ โอ้ สุดยอด อันนี้มันแน่นี่มันแน่เพราะว่า บอกเขาไม่ได้ไปหาพื้นที่มันพื้นที่ที่เขาเคยไปมาเขามันเดินไม่ได้ไป มันค่อยต้า
นี่ครับแกใส่อาหาร เย็นนะครับ อาหารปลาไหล
เอาไปหล่อปลาไหลกะเย็นห้ายัง
อาหารปลาไหลปลาไหล <laughs> นะ ผมบ่นก็จะหานอหามันหาหน่อไม้ครับ นะครับบรรยากาศบ้านเรานะครับวิถียามเย็น
ถ้าอยากจะศึกษาก็มาอยากจะสอน
อันนี้จะมาดูกันศึกษาการ
เออคิดก็
ใส่ตุ้มก่อนนะครับ สาธิตการใส่ตุ้ม
คิดก็พอ
เข้ามาใส่ตุ้มกับบัจเจสาธิต ไม่เอวหานะครับเราไม่เอวหามาดูไอ้หนุ่มใส่ตุ้ม งานแน่ๆครับ
จะปอกไปเย็นนี่กัน <laughs> บอกจะปอกไปเย็นนี่กัน ผมกะโอ้ไปเย็นนี่นะ ไปเย็นใส่ตุ้มนะเจอก็ ไอ้ได้วันห้าร้อยผมพอขายนะ
ไม่ได้
เออผมจะคุย
นะครับ
ได้เจ้าเย็นวะอะ ได้เจ้าก็เย็นวะอะ วันนี้เขาไปไอ้ซองนี่ เขาไปกิน
อืมครับ แกใส่ไปไว้ก็หกหกสิบแกนนะครับเนาะ
ไอ้อย่างก็เสียงเจ๊เจ๊เจ๊อย่างเขาบอก ได้ได้สาธิตไปพอหนองวาดนี่
ปุ่นครับเราต้องสาธิตเลยครับไปของแท้เลยครับปุ่นนะครับแกอย่าไปใส่นะครับปุ่น
อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้เดี๋ยวไปบ้านบ้านนี้นี่บ้านนั้นเวลาเดินนี่
แกหลุมนี่แก
น้องอ่ะ
<laughs>
มันคงจะมีอ่ะ
อืมครับ
ก็เห็นบอกไว้ว่า ก็ยังตาเที่ยงกันเนาะ ตาเที่ยงกันเนาะ
ไปครับ
เอ๊ะใส่น้องนี่ น้องเขาว่าดิ
ไปครับเราไปตามก้นตามติด ชีวิตบ้านนอกนะครับ <laughs> ใส่ตุ้ม นี่คือบรรยากาศตะกี้จะเป็นบรรยากาศของ อ่าทุ่งนาแถวบ้านห้วยหินฝนครับโอ้โหที่ป่านักขนาดนี้ นี่หนองใครเหรอไอ้หนุ่ม
น้องนวด ไม่พอแหละ
อ๋อ นี่ครับ
ต้องควักให้มันดี
อืม
ๆวางลงไป
นี่ครับเขาเสร็จแล้ว ต้องขุดโมงขุดโมง
เหยียบเหยียบลงเกียงเรียบๆอย่า บอกให้มันไหว เวลาไฟเย็นเข้ามันจะมาดิ้นถ้ามันดิ้นแล้วมันจะมาเข้า
อ๋อ อ๋อ
อ่ะ ต้องให้แน่น
นี่นะครับเทคนิคเทคนิคการใส่ เทคนิคการใส่ตุ้มนะฮะ นะครับเทคนิคการใส่ตุ้ม แกหาทุกวันครับหาปลาไหลนะครับ แกหาทุกวัน ทางเหนือจะห้องเรียกว่าปลาเยี่ยนปลาเลียนปลาเยี่ยนนะครับ บรรยากาศสุดยอดครับ
โอ้ถ่ายตะวันด้วยกัน
จ้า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 
ดีเลยตะวันด้วย จะสวย
นะครับหากินไปครับนี่
ธรรมชาติ
วิถีชีวิตธรรมชาตินะครับ
ที่วิถีวัดชีวิตคนบ้านนอก
ใช่แล้วครับวิถีชีวิตคนบ้านนอก
ในเมื่อไม่มีปริญญาก็ทำอย่างนี้ ไอเด็กปริญญาทุกสู้เราไม่ได้นะเว้ย
อืม
มันมีมีมันมันมันมีเย็นแต่น้อยอะเนี่ย มันไงอ่ะ
นี่นะ
เออ
อันนี้เป็นให้นายในนี่นะน้าลม
อ๋อ พอดีแก
แกอย่าพูดเป็นนอกอ่ะ
แกเสร็จแล้วแก เขาเปลี่ยนวิถีชีวิตจาก เนี่ย ไร้สารพิษอ่ะปลอดสารพิษอ่ะ
อ๋อ
อืม
แกทำแบบเกษตรพอเพียงเกษตร
เกษตรพอเพียง
ปลอดสารพิษ
อืม ปลอดสารพิษ
อันนี้มันปลูกเข้าแล้วกะ
ปลูกละก็ปลูกต้นไม้เนาะ ต้นไม้จะปลูกต้นไม้จะเอาขุดหนองอ่ะให้ขุดหนองอ่ะ
อ๋อ
แค่นี้ค่อยมั่นใจเนอะ จีบงามได้
มันผูกเจ้าได้คู่กันแล้วครับมันผูกเจ้าเขาจะมาใจ ตุ้มเนาะมา ดูตุ้มตัวไอ้หนุ่ม <laughs> ต้องห้องนะห้องมาได้นะ
อ้าวคือตีห้าเลยวะ
มาสักหกโมงเนาะ
เออหกหกหกไหวกัน ที่แน่นะเนี่ยพอพื้นที่ในห้องบอกเคย ได้มันนัก ได้กินอยู่ หมกกินนี่นะ
อืม
แต่จะได้เป็นเยอะๆแยะๆเนี่ยได้
วิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ กับการหาปูหาปลา
อู้บักเก่งเนี่ยว่ะ เอาปุ๊บไปเดี๋ยวเกิน
นี่ก็น้องอันนี้ก็น้องแขมแก่นนะอันนี้อันนี้น้องไปนี่
น้องก็ว่า
โอ้เรียกป่าแล้วขนาดนี้
ไปเยอะนี่ดูดู
โอ้ไปยังนี่
ป่านนี้อ่ะ ไม่ชอบอาหารเนาะ นี่มันทำ
อันนี้แกทำแบบอะไรเกษตร
ผสมอ่ะ
อ๋อเกษตรผสม
อ่า ถ่ายเลยถ่ายเลย
นี่ครับ
ปลอดสารพิษปลอดสารพิษของแกปลอดสารพิษหมดเลย
เกษตรเกษตรปลอดสารพิษนะครับนี่ แต่วันนี้เขามันจุดประสงค์ของเขานะจุดประสงค์ของเขานี่จะมาทำแบบ <laughs> ไอ้ใส่ตุ้มนะครับวิธีการใส่ตุ้มวิธีของชีวิตชาวบ้านตีชาวบ้านตีจะหายไปแล้วครับ นี่ซ่อหายากนะครับ
ลองมาดิแกเนาะ
แทบตั้งเรานี่แทบจะไม่ได้เห็นเลยนะครับว่า
เออยาก
การใส่ตุ้มนะครับ มันมาเห็นแล้วครับ จะมีเฉพาะทางบ้านนอกบ้านนอกแท้ๆนะครับ บรรยากาศแบบ สุดยอดเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูครับดูครับเนี่ยครับบรรยากาศแบบโอ้โหสุดยอด อยากจะให้ เอฟ ซี ทั้งหลายเข้ามาดูนะครับเข้ามาเข้ามาแอวพอเข้ามาเที่ยวพอนะครับว่าบรรยากาศแถวบ้านนอกของเฮาเนี่ย เป็นจะได้นะฮะเป็นแบบไหน บรรยากาศตอนนี้ได้ยินเสียงกบเสียงเขียด เสียงเขียดนะครับเสียงกบที่จะบ่มีละเสียงเขียดจะเยอะนะฮะ สุดยอดเลยครับบรรยากาศยามเย็นๆครับทุ่งนาแถวบ้านห้วยหินฝนนะครับวันนี้มาในคลิป เอา ปลาไหลครับ อ่าไอ้หนุ่มนะฮะ วันแรกได้กี่กิโลไอ้หนุ่ม
สามลูกกึ่ง
กูเตือนใส่ตั้งไหน
จะใส่ตรงกลางเอวานะ
โอ้
วันที่สองได้ห้าโล คนที่สามไปเข้าไปในห้วยป่ะน่ะ
เออ
สักหัว
<laughs> นี่ครับบรรยากาศแถวบ้านนอกบ้านนอกครับสุดยอดเลยครับบรรยากาศสุดยอดแห่งบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันตอนครับประมาณสักหกโมง จะมาลุ้นกันว่าจะได้ไปใหญ่ไปเรียนไปยังไงวะ
ห้องไม่มี
นี่ครับ
ชุดนี้
พากันรอกันลุ้นกันวันพุธครับผม วันพุธต้องตื่นเช้าหน่อยครับ <laughs> มาพอไอ้หนุ่มใจ ตุ้มใจตุ้ม
ทำทำกิจกรรมนี้อย่างเดียวเลย ล่าสัตว์
สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้จะมาใจตุ้ม ครับ <laughs> บรรยากาศยาม ปุ่นละครับไอ้หนุ่ม ให้เอาแต่ว่าไปปุ่นละ สวัสดียามเช้านะครับวันนี้เรามาใจตุ้มหลังจากที่เขา เอาใส่ไว้เมื่อวานนะฮะ นะครับว่าจะเป็นจะได้ ผลงานจะเป็นจะได้ครับผลงานนี่ มีอ่ะมีอ่ะ มาได้ห้องผลงาน
ผลงานนี่ออก
แกนี่ผมออกอะ <laughs> ฟาวไปหนึ่งดอก
วางไปหนึ่งดอกละ คนตกที่นี่เดี๋ยวเพิ่ม
นะครับ ฟาวไปหนึ่งดอกหนึ่งแต้ม บรรยากาศสุดยอดครับ ดูนะครับบรรยากาศท้องทุ่งนา ยามเช้า มาแล้วครับแกนที่สอง
ได้สอง หวังใหม่เดี๋ยววะ เข้าอยู่
นี่
แหมตัวน้อย
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนตัวน้อยเดียวเดี๋ยวถ่ายไว้ เอาตัวใหญ่ๆ
นี่ ตัวน้อยมือไทยให้ไทยตัวนี้ไง
ตัวนี้เป็นไงวะ
ตัวนี้เขาใส่ไว้กี่แกนแกนเดียวเหรอ
ฮะ
แกนเดียวว่าสองแกน
สองเส้น ดูก้าวะแต่ว่า นี่ต้องใช้ท่านะ นี่กันนี่เข้าเขาหนักนี่
นักตะกอก
เข้าผมพันอย่างนั้นฮะ สักตัวเหรอ
<laughs> ยังได้ฮะ
มันเป็นหน้าเป็นตาวะเนาะ
โอ้ตายละตายละ
ตายละตายละค่ะ
พอได้ตำน้ำพริก
มันตามน้ำพี่ละ สาวแกนี่ยังเจอตัวเดียวเนี่ยอ๋อ เออ
สามแกนลงไปตัวเดียวอยู่
ตัวน้อยต้องก้อยแล้วเนี่ย ให้เราต้องขานะ พูดนะจะเข้าเข้าพูดแล้วนะ
ไหน
บนหนองที่มึงอะ เออนี่นี่ตัวใหญ่อยู่
นี่
ตัวเดียว
ดูเห็นเนาะ
หันอยู่
หัน
เหมือนมือตื้อ
โอ้นี่ตัวใหญ่ครับ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ อาจจะมองไม่เห็น
ๆ
นี่พอหมานพอหมาน
นี่ก็นี่ฮะ แกเนี่ยเนาะ
นี่คือแกนแรกครับที่เราวางไว้
นี่ก้าเนี่ยถึงนักไปเนี่ย
มีเหรอ
สามตัว
นี่
มาหน้ามือดิ
สามตัวครับในนี้ ว้าว ตัวบักเป้งบักเป้ง เดี๋ยวไปรวมยอดเดี๋ยวเราไปสรุปยอด นี่ครับ แต่จากแกต้ม ห้าแกนได้ประมาณครึ่งกิโลนะครับได้ประมาณครึ่งกิโล ครับเดี๋ยวไปใจที่น้องครับ น้องควายพันธุ์นะครับน้องอุ๊กนะครับ เดี๋ยวไปใจเดี๋ยวไปดูก่อนครับ ว่าจะได้หรอ ครับ นะครับมาดูบรรยากาศตามท้องทุ่งนานะครับยามเช้านะฮะตอนนี้ก็จะเป็นเวลาประมาณหกโมงนะฮะ หกโมงเช้านะครับบรรยากาศดีมาก หมอกเมยเริ่มลงครับผมเพราะว่าตะคืนฝนตกนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีตรงที่น้องนะฮะ นะครับเดินทางมาสวนถึงสวนครัวในพันครับได้เข้าอยู่เข้าอยู่เนาะ
ถ้าตัวใหญ่มันจะไม่ได้กันเนี่ย เออดู น่า
ตัว
ตัวเป็นไง
ตัวมันใหญ่เนาะ
อืม
เข้าอยู่ครับตัวไม่ค่อยใหญ่
มาต้มเป็ดเลย
นะครับอันนี้ก็เป็นห้องนะครับเนาะ โอ้ขนาด
ที่ทิ้งห้องไหนนี่ที่ทิ้ง ทางลุ่มทั้งบน
นี่กะที่นมอยู่นะกะ
ทางลุ่มในหม้อน่ะ บนนี่เอาละ นี่ก็เข้าอยู่ตรงนี้น่าจะขึ้นตรงนี้ ดูหน้ากากได้ก่อน แกลงของมัน อ่า
เนี่ย เข้าอ่ะ
เออตัวเดียวว่ะตัวใหญ่หน่อย
นี่ครับข้างใน
เย็นอันนี้มันอย่าเย็น มันโดนอย่างมาวันนี้
แตงกะโดนแตงกะน้ำส้มมา
ใส่โดนอะไรอย่างสักอย่างเปลือกกับเปลือกอยู่ขาวๆอยู่แม่ที่สุดทอน เย็นก้ง
เย็นโก้งอะ
นี่เนอะ ปุ๊กนะ
นะครับเข้าไปได้เพราะเขาอยู่ข้างนอกรอนะครับเข้าไปไม่ได้นะครับอุก อุกแปลว่ารกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทิวนะครับทิวทัศน์นะครับเนาะ หลังบริเวณนะครับ บ้านห้วยหินปูนครับมองจากสวนหลังสวนของลุงพันธ์นะครับของกวนพันธ์นะครับเนาะหรือว่าลุงพันธ์นะครับ ต่อไปจะเรียกตัวแทนตัวก็ว่าลุงพันธ์นะครับ จะบรรยากาศสวยงามมากนะครับ เหมาะนะครับเนาะ <laughs> ว่าจะมีการพัฒนาพัฒนานะครับแต่ ยังไม่ถึงขั้นตีใหญ่ขนาดนั้นนะครับเนาะ เดี๋ยวต้องมีการพัฒนานิดๆหน่อยๆแล้วครับนะครับไอ้หนุ่มเรียบร้อยแล้วครับ หาไอ้หนุ่มครับ ได้ประมาณสักกี่กิโลครับ
เกือบเกือบสองกิโลกัน
เกือบสองกิโลเนาะ
อืมอืมเดี๋ยวก่อน
นี่ไปเย็น
นี่นี่ไปเย็นปลาตัวหนึ่ง
โอ้เกือบสองกิโลนะครับไอ้หนุ่ม โอ้ไปครับเดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวด้านคิ้วไปถ่ายเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวคิ้วเนาะแปลกเลย เนาะ
เออมันเป็นลายโก้ง
เออลาย
กลมเพือกเนาะ
เพือกก็ว่าเพือก
ไปครับเดี๋ยวเราไป ไป ทอกเทพอนะครับ ต้องลาจากไอ้หนุ่มจากตรงนี้นะครับ
ขอบคุณนะครับ
นี่ครับเดี๋ยวไปใจไปให้ แฟนแกก่อน นะครับผม ไป
บอกบอกไม่เรียนแปลได้ที่ท้ายพอนะเขาเขานั่นเลยเนี่ยเพื่อกำใจอ่ะ
ไงโอ้โห
ตัวใหญ่นี่เฮ้ย
นี่ครับ
จะมาได้
ปลาไหลสรุปสรุปปลาไหล มีทั้งตัวหลายคน
เนี่ยลายๆเนี่ย มันจะเป็นปลาเย็นเพื่อกันนั่นฮะตัวเย็นน่ะ
โอ้ดูใหญ่ขนาดนะ
ใหญ่มันจะจะเพิ่มกันเนาะ
เนาะมันจะกลายพันธุ์กันน่ะ
ได้น้อยเดียว
เนี่ยหางนั่นน่ะ
ยิบเหรอ
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
เขาสั่งมาเนี่ย
นี่ครับไม่มีใครสั่ง
ใครเอาก็เอากัน
ใครเอาเอาเลย
เอา
ไปขังไว้เลย
โลร้อยสามสิบอ่ะ
เลย
ตัวตัวใหญ่
นี่ครับมาถึงได้ขายแล้วครับนี่
ไอ้ดีเนาะ
ใหญ่หายนี่มันดังเลยนี่
ปลาไหลปลาไหลเอาไปทำอะไรกิน
เดี๋ยว
เดี๋ยวมาที่หลังก็ได้เลย
ตัวเนี้ย
เอาหมดเลย
หมดอากาศทองไปเลย
เอาหมดเนี่ยกะ
นี่ครับได้ขายเลยนะครับ โอ้สดสด
ไปกัน
แล้วมันไม่น้อยเยอะ
ไอ้ลูกคิดจบคิดลูกคิดลูกนี่
ในบัวก็มีอยู่นะโลสาม
เด้อว่าแล้ว
โลสามนะครับวันนี้
โลสามร้อยสามสิบอันนี้หัน
ร้อยหกสิบเก้าบาท
เออ
เบิร์นวันไปกินนะครับ
ร้อยกันไม่เป็นไร
นี่ครับไม่ค่าไปแล้วครับ มาตื่นได้ตามครับนี่นี่ไปปุ๊บแล้วครับ
แล้ว
ห้ามเข้าตรงนะคะ
นี่
ไปไปคั่วไก่
ไปว่าไปละ ฮะ
คั่วไก่มันได้ไหมผมกะ
ไปเดี๋ยวละลูกดิ้มอยู่
อ๋อดิ้นอยู่กะ
โอ้ไปละครับ
ตัว บ้านนี่กะตัวไปบ้านแล้ว
ตัวแหละตัวแหละ นี่ ไปแล้วครับปลาไหลของเขา <laughs> ได้ได้หนึ่งกิโลกับสามขีดนะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวนี้กันครับฝากกดไลค์กด subscribe ครับสวัสดีครับคนในพันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวนี้กันครับบ๊ายบายครับผม